สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ดาวจะพาทุกคนไปพบกับดอกปีบหรือดอกกาสะลองนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาสวยแบบนี้นะคะ ลักษณะดอกของเขาจะออกเป็นช่อแบบนี้เลยค่ะ เป็นกระจุกกระจุกอย่างนี้นะคะ ก้านดอกก็จะยาวๆ มีกลีบนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ลักษณะต้นเป็นต้นไม้ขนาดเล็กจนถึงขนาดกลางนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นลักษณะใบเป็นใบประกอบเหมือนขนนกสามชั้นนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ลักษณะลำต้นก็จะเป็นแบบแตกๆแบบนี้ค่ะ ผิวขรุขระแล้วก็แตกเป็นร่องๆแบบนี้เลย นี่ดาวถ่ายที่บ้านดาวมีไก่ด้วยนะคะ บ้านดาวปลูกไว้สามต้นค่ะ หนึ่งต้นเอามาปลูกอีกสองต้นนี้คือลมพัดพาเอาเมล็ดมันมาแล้วก็มาเกิดนะคะ นี่ชอบมากเลยไม่ขุดออกเพราะว่าชอบอยู่แล้วนะคะ ต้นปีบ นี่ก็คือเขาขยายพันธุ์บางทีเมล็ดที่ปลิวมานะคะ เมล็ดจะเหมือนคล้ายๆฝักของต้นแคนะคะ ต้นแคบ้านเราเนี่ยค่ะ ที่เรากินดอกเนี่ย แล้วก็ยาวๆพอแห้งแล้วมันก็จะแตก เอ่อ เมล็ดก็จะเหมือนเหมือนกับมีปีกๆ ก็จะปลิวมาตกที่ไหนก็ขึ้น หรือบางทีก็จะขยายพันธุ์โดยรากด้วยนะคะ รากเขามีหน่อ ถ้าเกิดมีต้นหนึ่งแล้วก็จะมีสังเกตมีต้นเล็กๆเกิดขึ้นรอบๆค่ะ เพราะรากไปตรงไหนหน่อก็จะไป ก็ต้น ต้นที่เราขุดมาปลูกที่บ้านก็เนี่ยค่ะ เอาจากหน่อจากข้างหน้าบ้านนี้เลย มันมีหน่อมาก็ไปขุดนะคะ ดินที่ เอ่อ ไปขุดนี่ก็แข็งมากเลยค่ะ เป็นดินหินอย่างนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลย ดินแบบนี้เลยนะคะ เป็นดินแดงดินหิน แต่ว่าอยากได้มากก็เลยไปขุดมา ขุดมาปลูกได้แค่สองปีนะคะ ออกดอกเป็นพุ่มสวยมากค่ะ นี่เลยผลผลิตของเขา ดาวก็เก็บมา เอามาวางปักแจกันบ้าง ไปบูชาพระบ้างนะคะ ใส่แจกันเล็กๆ วางบนโต๊ะอาหารบ้าง เป็นกระจุกกระจุก ก็น่ารักดีค่ะ ดอกปีบนี้นะคะ ก็เป็นไม้พื้นเมืองของพม่าและของไทยเราด้วยนะคะ เกิดขึ้นตามป่าเบญจพรรณและก็ป่าดิบแล้งทางภาคเหนืออีสานมีหมดนะคะ เราก็จะเห็นทั่วไปเกิดตามป่าเนาะค่ะ กลิ่นหอมมาก สรรพคุณก็เยอะมากเลยนะคะ สรรพคุณทางยาของต้นปีบหรือกาสะลองเนี่ย มีสรรพคุณทางยาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าดาวก็จะไม่พูดตรงส่วนนี้เพราะว่าไม่มีความถนัดนะคะในด้านการใช้สักเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่ารู้ว่ามีสรรพคุณเยอะมากค่ะ นี่ดูลำต้นนะคะ ผิวเขาเป็นอย่างนี้ ผิวเนื้อไม้นี่ก็สุดยอดเลย เอาไปทำเป็นฝาจุกได้ด้วย สรรพคุณทางยาก็มีเยอะนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของเขาก็มีเยอะมากเลย ประโยชน์ก็คือนำดอกออกมาตากแห้งทำเป็นผสมกับยาสูบมวนบุหรี่นะคะ ใช้สูบให้ชุ่มคอทำให้ปากหอมและยังมีกลิ่นควันบุหรี่ที่หอมดีอีกด้วยนะคะ คนสมัยก่อนก็ทำอย่างนั้น แล้วก็ ดอกของเขาเนี่ยนะคะก็สามารถเอามาตากแห้งแล้วก็ชงเป็นชานะคะได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีกลิ่นหอมละมุนมีรสชาติหวานนะคะ ไม่ขมดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ แล้วก็ใบนะคะที่สกัดเอาเอทานอลเนี่ยมีฤทธิ์ในการยับยั้งในการเจริญเติบโตของพืชบางชนิดด้วยนะคะ เปลือกก็เอามาทำเป็นจุกฝาจุกขวดเนาะอ่าดอกปีบนี่ก็ลักษณะดอกปีบนี่เป็นสัญลักษณ์ของพยาบาลนะคะ พยาบาลไทยเรา เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต ซึ่งหมายถึงพยาบาล และเป็นดอกปีบยังหมายถึงอายุวัฒนะนะคะ เปรียบเสมือนพยาบาลที่ให้การดูแลรักษาคนอย่างเงี้ย ส่งเสริมสุขภาพให้แก่คนมีอายุที่ยืนยาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนที่ปลูกด้วยนะคะค่ะ จบแล้วค่ะ ดอกปีบหรือกาสะลอง ชื่อก็น่ารักค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ครูป้าดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ